สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PK channel ช่องแห่งการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์ที่เรียกว่ารักแรกพบเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกคน ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรักแรกพบครับ เหตุการณ์รักแรกพบเนี่ยอาจจะเคยเกิดขึ้นกับหลายๆคน เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ตัวแค่นั้นเองครับ ซึ่งบางทีเวลาที่เราพบเจอกับใครสักคนเนี่ยที่รู้สึกว่ามันคลิก มันใช่ มันโดนเลยอะนะครับ ก็เวลาที่สายตาของเราทั้งคู่เนี่ยนะครับ ได้ได้สบตากัน เหมือนกับว่าอาจจะอยู่ในระยะไกลหรือว่าระยะ สิบ เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ที่สามารถมองเห็นกันได้อย่างชัดเจนเนี่ยนะ เมื่อสายตาของทั้งสองคนเนี่ยนะครับ ได้มาประสานกันนะครับ ได้สบตากัน อืม อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แค่เสี้ยววินาที สิบ วินาที สิบห้า วินาที หรือ สามสิบ วินาทีนะครับ ที่ได้จ้องตากันนะครับ มันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนจริงๆนะครับ มันอาจจะเป็นแบบ เอ้ย แค่เนี้ยนะครับ แค่ได้สบตากันเนี่ยนะครับ อาจจะแบบสายตาทั้งสองไม่ได้ตั้งใจ แต่พอดีว่าสายตามันมาประสานกันพอดีปุ๊บ แต่รู้สึกว่าเหมือนโลกหยุดหมุน เฮ้ย คนนี้มันใช่ มันโดนเลยอะนะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ เรียกว่ารักแรกพบนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยนะครับ นะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าแม้ว่าคนทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้สานต่อความรู้สึก อาจจะไม่ได้พูดคุยกันด้วยซ้ำนะครับ เอ่อ แต่เหตุการณ์นี้มันคือความรู้สึกดีๆนะครับ นะ แม้ว่าไม่ได้ ไม่ได้พูดคุยกันเลยนะครับ อาจจะพบเจอแล้วผ่านไปนะครับ หรืออาจจะสานต่อความสัมพันธ์กันในระยะเวลาสั้นๆนะครับ อาจจะแค่ได้พูดคุยกัน แต่ว่าเหตุการณ์นี้นะครับ มันจะตรึงอยู่ในหัวใจของคนทั้งสองคนเลยนะครับ ไม่ว่าวันเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน เมื่อเราทั้งสองคนเนี่ยนะครับ นึกถึงเหตุการณ์นั้นขึ้นมาเนี่ย หรือแวบเข้ามาข้างในหัวใจเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความสุขจังเลยอะนะครับ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ มันสามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนเลยนะครับ อาจจะเป็นแค่เสี้ยววินาทีก็ตามเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันคุ้มค่าที่สุดที่ได้เจอนะครับ ก็ยังไงขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ แล้วก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่เรียกว่ารักแรกพบนี้สักครั้งในชีวิตนะครับ นะ เพื่อให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย สักครั้งเราก็มีโมเมนต์แบบนี้ว่ะนะครับ ก็สำหรับคืนนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณรูปภาพสวยๆจาก พี เอ็น จี ทรี สวัสดีครับ